มีที่ดินติดริมแม่น้ำสวยๆนะขนาดสองร้อยห้าตารางวาอยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีแปลงนี้ติดน้ำเลยติดติดกับแม่น้ำท่าจีนตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนนะอ่าหรือว่าแม่น้ำสุพรรณบุรีที่คนสุพรรณเรียกนะคนท้องถิ่นเรียกแปลงนี้เลยข้อดีข้อเด่นคือนอกจากจะติดริมน้ำแล้วบรรยากาศดีบรรยากาศธรรมชาติแล้วมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะมีต้นไม้ใหญ่อายุประมาณสิบปีขึ้นได้เลยนะครับผมนะมีต้นยางนาไหนที่เห็นสูงๆเนี่ยต้นยางนาต้นมะม่วง นะครับผมนะต้นตะโกอายุเยอะๆเนี่ยต้นไม้ใหญ่เนี่ยอยู่ในแปลงอ่ะคือสวย คือร่ม คือร่มมากนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งคือไปเดี๋ยวผมพาไปชมคือแปลงเนี้ยมันสองร้อยตารางวาเศษๆใช่ไหมมันมีที่งอกอีกสองร้อยตารางวาเท่ากับว่าที่งอกอ่ะแถมไปอีกครึ่งหนึ่งเลยอ่าถ้ากับว่าซื้อสองร้อยตารางวาได้ที่ดินทั้งหมดหนึ่งไร่เลยอ้าวนี่ดูให้ดูบรรยากาศภายในแปลงนะครับผมนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งที่ผมยืนเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นที่งอกนะครับผมนะที่งอก เนี่ยมันเป็นที่งอกหมดเลย เขตของเรามันจะต้องนับจากเสา ที่เขา ที่เขาปักอ่าที่เขาปักมาจากหมุดนะตรงนั้นอ่ะเนาะตรงนั้นไปเขตริมสุดอ่ะมันเป็นถนนสาธารณะนะครับผมนะเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันเป็นถนนสาธารณะนะถนนสาธารณะมันจะติดข้างแปลงนะครับผมผ่านบ้านเพื่อนบ้านไปนะยิงตรงไปประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรจะถึงถนนคอนกรีตนะมันจะเป็นทางตรงไปเลยนะครับผมน้ำไฟอ่ะมันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่บ้านเพื่อนบ้านเนี่ยน้ำประปาไฟฟ้าคือครบนะครับผมนะเรามาตั้งเรามาสร้างบ้านเราก็ใช้ได้เลยเนาะคือมีเพื่อนบ้านหน้าปากซอยก็จะมีบ้านตำรวจมันไม่ต้องห่วงเลยเหมือนกันแปลงนี้อยู่ใกล้กับตลาดร้อยปีสามชุกเพียงแค่สามกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเองนะตลาดร้อยปีถ้าใครเคยมาเที่ยวนะถ้าใครเคยมาเที่ยวจะต้องรู้จักแน่นอนก็ค่อนข้างดังนิดนึงเป็นตลาดใหญ่เลยของตัวอำเภอสามชุกนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับผมวันเสาร์ที่จะคึกคักมากถ้าไงลองมาเที่ยวมาชมกันนะมาเที่ยวก็แวะมาชมที่ดินได้นะแปลงนี้สองร้อยห้าตารางวายกแปลง หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น เมื่อก่อนขายล้านเก้าแต่เท้าความก่อนแปลงนี้คือหลุดจองมานะแต่มันไม่ได้มีอะไรนะคือคนผู้ซื้อเนี่ยคนที่จองเนี่ยคนที่มาจำไว้เนี่ยคือเขามีปัญหาทางด้านธุรกิจทำให้เขา ต้อง ต้องขอเขาเรียกว่าอะไรก็เลยต้องหลุดจองอ่ะนะเขา มันมีปัญหาทางฝั่งผู้ซื้อเองนะครับผมเขาไม่พร้อมเนาะแปลงนี้ก็เลยหลุดจองวันนี้ผมก็มาอัปเดตเลยราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น เนี่ยเป็นราคาที่จบ นะจากล้านเก้านะเป็นราคาที่ต่อรองแล้วจบแล้วพร้อมจะนัดโอนแล้วนะ เจ้าของก็เลยให้ตั้งราคานี้ขายต่อไปเลยนะเมื่อก่อนล้านเก้านะครับผมเมื่อก่อนล้านเก้านะ สองร้อยห้า ตารางวา ที่งอกอีกสองร้อยตารางวาเป็นหนึ่งไร่นะครับผมนะอ่าบางคน บางคนก็ต้องมีแหละมันต้องคิดว่าแพงนะ คือผมบอกอย่างนี้ราคามันตามทำเลนะ ราคามันตามทำเลนะเนี่ยมันติดแม่น้ำนะติดแม่น้ำแล้วทรงสวยด้วยหน้ากว้างเนี่ยติดแม่น้ำเนี่ยสามสิบหกเมตรนะทรงคล้ายๆกล่องเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปทรงให้ดูเนี่ยรูปทรงอ่ะสวยด้านยาวอ่ะเป็นเป็นด้านที่ติดแม่น้ำอ่ามันเป็นข้อดีนะแล้วทรงมันสวยมาก รูปทรงเนี่ยคือสวยคล้ายๆสี่เหลี่ยมเป็นแบบกล่องเลยนะสวยมากนะครับผมนะรูปทรงประมาณนี้นะครับเนาะ มามันสามารถปลูกบ้านได้น้ำไฟก็ครบแล้วใกล้ถนนสี่เลนอีกต่างหาก อย่างที่ผมบอกนะออกไปทางเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะออกไปทางเนี้ย สองร้อยห้าสิบเมตรไปถนนคอนกรีตใช่ไหม เราจะวิ่งตามถนนคอนกรีตไปอีกสี่ร้อยเมตรห้าร้อยเมตรจะถึงถนนลาดยางเส้นใหญ่แล้วถนนลาดยางเส้นใหญ่อะนะนะเป็นถนนเลียบคลองชลประทานของอำเภอสามชุกนะเป็นชลประทานใหญ่นะครับผมเนาะเราวิ่งตรงไปอีกประมาณสักสามกิโลเราจะถึงตลาดสามชุกแล้วอย่างที่บอกเนาะอันนี้มันใกล้กับถนนสี่เลนใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมโลตัสสามชุกก็อยู่ตรงนั้นนะโลตัสสามชุกตลาดร้อยปีสามชุกถนนสี่เลนอยู่ตรงนั้นหมดเลยเพียงแค่สามกิโลเมตรมันก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นแหละนะเห็นบ้านตรงนั้นไหมถนนสี่เลนอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเองคือตรงนี้มันทำเลดีนะถ้าเปรียบเทียบกับราคานะการตั้งราคามันมีหลายปัจจัยนะครับผมอยากให้ลองพิจารณากันดูนะอันเนี้ยผมว่ามันไปได้นะครับผมแล้วสวยนะน่าปลูกบ้านจริงๆสองร้อยห้าตารางวาตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่ดินโฉนดนะเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับผมนะครุฑแดงพร้อมโอนนะครับนะเป็นครุฑแดง เป็นขั้นสุดของโฉนดเป็นกรรมสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซื้อขายโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเนาะอ่าแล้วนี่ที่งอกที่ผมยืนอยู่ เป็นที่งอกหมดเลยนะน้ำท่วมไหมอ่ะมีมีคำถามอยู่แล้วน้ำท่วมไหมอ่ะให้ไปดูต้นไม้แล้วกัน เพราะผมบอกว่ามันไม่ท่วมใครๆก็ต้องบอกว่าไม่ท่วมใช่ไหมอ่ะให้ไปดูรอยต้นไม้แล้วกัน ต้นไม้เนี่ยมันอยู่กับแปลงที่ดินมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วเนี่ยมันมีคราบน้ำไหม เห็นไหมถ้ามันท่วมมันจะต้องมีคราบน้ำทิ้งไว้เป็นรอย เป็นรอยอันนี้ไม่มีเลยนะเนี่ยไม่มีแปลงนี้มันไม่เคยท่วมนะครับผมเพราะมันสูงนะ แปลงนี้ถ้าผมยืนอยู่ด้านบนนะด้านบนเนี่ยมันจะสูง แล้วด้านล่างมันจะลาดลงไปอ่าด้านบนเนี่ยมันด้านบนมันจะสูงด้านบนเนี่ยมันจะสูงกว่าด้านล่างอ่ะที่เป็นเป็นแม่น้ำอ่ะอยู่ประมาณสักสองเมตรได้เลยนะเห็นไหมนี่เดี๋ยวผมเดินให้ดูตรงนี้มันเป็นทางลงลงไปนะ เพราะว่าตรงนี้ ต้องต้องบอกก่อนนิดนึงแม่น้ำเนี่ยเขาจะต้องขุดลอกกันประจำปีอยู่แล้วนะเขาจะต้องขุดลอกไอ้ดินที่มันดินที่มันร่วงลงไปดินที่มันร่วงลงไปเนี่ยมันก็จะไปปิดทางน้ำไงเขาก็เลยต้องมีการขุดลอกแล้วพอเวลาขุดเนี่ยเขาก็จะเอาดินมาแปะดินมาแปะดินมาแปะเรื่อยๆทำให้เรามีที่งอกไงครับเนาะ แล้วที่งอกมันจะไม่เสมออยู่แล้วเพราะว่าเขาขุดเอาดินมาแปะเฉยๆเขาไม่ได้ทำการแต่งนะเขาไม่ได้ทำการแต่งอ่าเราสามารถมาแต่งเพิ่มได้นะครับผมนะเราสามารถมาแต่งเพิ่มได้ อ่ามันจะมีการขุดลอกอยู่ประจำอยู่แล้วนะถ้าใครมีบ้านติดริมน้ำก็จะรู้ดีนะครับผมเราก็จ่ายให้คนที่ขุดลอกนิดนึงให้เขามาแต่งเนี่ยเราอาจจะให้แตะเอียะเขานิดนึงนะครับผมเขาก็จะมาแต่งให้ได้แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือตรงนี้มันสูง มันไม่ท่วมนะมันสูงมากสูงกว่าแม่น้ำประมาณสองเมตรเลยหายห่วงนะครับผมหายห่วงปลูกบ้านได้เลยนะ แล้วที่งอก ต้องมีคำถามแน่นอน ที่งอกใช้ประโยชน์ได้ไหมอ่ะผมบอกตรงนี้เลยว่าที่งอกมันใช้ประโยชน์ได้นะครับผมแล้วเขาอยากให้ใช้ประโยชน์ด้วย อ่าก็เหมือนเปรียบเทียบง่ายๆก็คือที่ว่างๆอ่ะอยู่ในตัวกรุงเทพแล้วกันนะใกล้ๆทางด่วนใกล้ๆรถไฟฟ้าเคยเห็นที่เปล่าไหมครับนั่นแหละครับผมแล้วมันมีกล้วยขึ้นงงไหมครับนั่นแหละครับ <laughs> เขาปลูกเลี่ยงภาษีไงเพราะว่ารัฐบาลเขาอยากให้ คือเขาอยากให้คนอ่ะใช้ประโยชน์จากพื้นที่นั่นแหละมันจะได้มีเงินมาหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจไงมันจะได้แบบ ไม่กักที่กันอ่ะคนที่มีที่เยอะรวยแล้วก็ปล่อยที่ทิ้งไว้เนี่ยเขาก็จะพยายามกินภาษี นะเพราะว่าเขาอยากจะให้เราใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ถ้ามองจากมุมสูงเราละแวกเนี้ยใกล้ๆเลยนะติดๆกับแปลงที่ดินเนี่ยมันจะมีคนที่เอามาศาลาริมน้ำมาตั้งอ่าเอาศาลาริมน้ำมาตั้งเอาแพน้ำมาตั้งนะเอาแพน้ำมาตั้งเนี่ยเราก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ครับเราสามารถแต่งอีกนิดแต่งอีกหน่อยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยครับนะตรงเนี้ยเราเอาศาลามาตั้งทำทำทำเป็นที่ส่วนตัวของเราได้เลยเสมือนเป็นที่ของเราได้เลยครับเพราะว่าแปลงของเรามันติดกับตรงนี้ไงมันถึงได้ใช้งานได้ เนาะอ่าผมบอกไปเลยว่ามันใช้ได้นะครับนะมันใช้ได้นะแล้วที่งอกเยอะด้วยอ่าที่งอกจะใช้ไม่ได้ก็คือผมไม่แนะนำก็คือให้มาปลูกบ้านนอก นอกโฉนดอะมาปลูกบ้านตรงที่งอกผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมนะไม่แนะนำให้ปลูกสิ่งปลูกสร้างถาวรนะในพื้นที่ที่ไม่ใช่โฉนดของตัวเอง นะก็คือตรงเนี้ย เนี่ยถ้ามาปลูกบริเวณเนี้ยได้เลยเหมาะเพราะว่าโฉนดของเรามันจะอยู่ตรงนี้ไง เห็นเสาไหมครับเนี่ยนี่นี่ เสามันจะมีเสาคุมถุงปุ๋ยอยู่นั่นแหละครับผมนะลากยาวลากยาวมานี่เลย มาถึงไม้ลวกตรงเนี้ยที่มันเป็นถนนสาธารณะด้านข้างนะมาถึงไม้ลวกตรงนั้นอะ อ่าสามสิบหกเมตรตรงเนี้ย มันจะเป็นเขต เขตโฉนดด้านหลังออกไป และส่วนที่ผมเดินออกมาจากริมน้ำเนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังกล้องเนี่ยก็คือที่งอกเนาะเราให้ปลูกบ้านในเวิ้งเนี้ยก็พอแล้วนะครับผมนะเราปลูกบ้านในเวิ้งเนี้ยคือโอเคเลยนะมันปลอดภัยนะครับผมเวลาเขาเขาเขาจะได้แจ้งอะไรเราไม่ได้เนาะส่วนเราทำศาลาตรงนั้นเราก็ใช้ประโยชน์ได้เลยเต็มที่นะครับผมเราจะเพาะปลูกเราจะทำศาลาเราจะทำแพน้ำอะไรได้หมดเลยทำท่าเรือเราทำได้หมดเลยครับผมเราใช้ประโยชน์ไปเลยมันไม่เหมือนกับที่งอกใน ที่ติดแม่น้ำในเขตกรุงเทพเราไปริมณฑลเอานั้นไม่ได้นะครับผมเขาค่อนข้างซีเรียสแต่ทำแต่ที่ติดริมนะริมแม่น้ำของตัวบ้านนอกนะนอกต่างจังหวัดเนี่ยคือสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยเขาไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากนะคลิปนี้มันประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับผมใครอยากรู้ใครอยากชมทางเข้าใครอยากชมรายละเอียดเพิ่มเติมเอาแบบละเอียดเลยเรามีคลิปวิดีโออยู่ในช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ที่ดินครบวงจรเป็นภาษาไทยนะครับผมหรือถ้ากดไม่ถูกเราโทรมาได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนะเบอร์เนี้ยจะโทรหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะโทรเข้าไปขอชมคลิปหน่อย add ไลน์เข้าไปขอชมคลิปเต็มหน่อยได้เลยหรือว่าจะนัดชมที่ดินก็แจ้งล่วงหน้าได้เลยครับเบอร์นี้เลยติดต่อมาได้เลยถ้าชอบที่ดินแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย